สวัสดีครับ วันนี้ครูนัฐอินดีมนะครับ มีทริคดีๆ มานำเสนอให้ พี่น้องชาวโซเชียลเรานะครับ เอาไปใช้กันสำหรับท่านที่มีเพจเป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มผู้ดูแลเพจนะครับอันนี้อยู่หน้าแรกเลยนะครับ เอาสั้นๆไม่ยาวนะครับ วันนี้อยู่หน้าแรกให้เราไปกดตรงรูปหัวใจด้านบนนี้นะฮะ นะครับ กดตรงรูปหัวใจด้านบนนี้นะครับ กดตรงรูปหัวใจเสร็จนะครับ มันก็จะไปที่มาที่หน้าปกติของเรานะครับ นะหลังจากนั้นให้เราไปกดอยู่ที่ เนี่ยฮะขีด3ขีดนี้นะครับ กดที่ขีด3ขีดนี้นะครับกดลงมาปุ๊บนี่ครับเราก็จะเห็น ตรงที่ว่าเพจของเรานะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับเพจของเราผมมีอยู่12เพจนะครับมีอยู่12เพจทีนี้เราก็เข้าไปดูเพจเราว่าเราจะ เพิ่มผู้ดูแลเพจที่เพจไหนเดี๋ยวผมจะไปที่เพจของ พันล้าน .com นะครับ เพจนี้นะครับเพจแรกนะครับนี่เพจพันล้าน .com ของผมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บเราก็จะเด้งมาอยู่ที่หน้าเพจของเรานะครับ มันก็จะ มองไม่เห็นว่าเราจะแก้ไขตรงไหนนะครับมาตรงนี้นะครับ ให้เราไปกดตรงนี้นะครับกดตรงที่รูปตานะครับมุมมองการดูนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้ครับเราก็จะเห็นจุด3จุดนี้นะครับ จุด3จุดนี้คลิกเข้าไปเลยครับถ้าเห็นจุด3จุดนี้ คลิกเข้ามานะครับก็ไปที่แก้ไขเพจนะครับแก้ไขเพจเสร็จปุ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้ครับ ให้เราเลื่อนไปหาตรงที่คำว่าตั้งค่านะครับ นี่ครับเจอแล้วนะครับตั้งค่านะครับโอเคแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ นี่นะครับมันก็จะมีเมนูให้เราตั้งค่าเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั่วไปข้อมูลเพจรับส่งข้อมูลการแจ้งเตือนบทบาทในเพจผู้คนโอ้เยอะแยะเลยนะครับแต่วันนี้เราโฟกัสตรงนี้ครับเราจะมาแก้ไขหรือว่าเพิ่ม ผู้ที่ดูแลเพจให้กับเรานะครับไปตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้ามาปุ๊บ นะครับ มันก็จะเจอเรานะครับเราก็คลิกตรงเพิ่มคนลงในเพจนะครับคลิกเลยนะครับคลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับให้เราเพิ่มชื่อนะครับคลิกตรงเพิ่มชื่อนะครับลงใน Facebook คนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เพิ่มชื่อเข้าไป ผมจะให้คุณหน่อยอินดีมนะครับมาเป็นแอดมินเพจด้วยมาดูแลเพจด้วยก็คลิกเลือกเลยครับ คุณหน่อยนะครับให้เป็นผู้ดูแลนะครับก็ติ๊กเลือกให้เป็นผู้ดูแลจะมีผู้แก้ไขผู้ควบคุมผู้ลงโฆษณาผู้วิเคราะห์นะครับตอนนี้ผมตั้งให้เธอเป็นผู้ดูแลก็เพิ่มเข้าไปครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมีผู้ดูแลเพจอยู่ 2 คนตอนนี้นะครับ ช่วยกันดูแลก็คือตัวผมแล้วก็ตัวคุณหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปแล้วคุณหน่อยก็สามารถตั้งค่านะครับของคนแก้ไขข้อมูลเพจอะไรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับ เทคนิคดีๆ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ข้อมูลนี้เป็นทริคง่ายๆที่บางคนทำไม่ได้ แต่ว่ามาที่นี่แล้วคุณจะทำเป็นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ